สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แต่จะมาแชร์วิธีการถักแผ่นรองแก้วลายดอกกุหลาบนะคะ วิธีการถักเราจะถักลักษณะเป็นวงกลม แล้วถักดอกกุหลาบนูนขึ้นมาเป็นลายสามมิตินะคะ แม่แต่ก็จะพาถักริมสวยๆแบบนี้เป็นวิธีการถักที่ง่ายๆนะคะ วันนี้ใช้ไหมเชือกฟอกและเข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์สี่ในการถักนะคะ เราไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ เริ่มต้นให้เราทำห่วงวงกลมขึ้นมาหรือทำเมจิกริงนั่นเองนะคะ จากนั้นให้ถักโซ่ขึ้นไปสามครั้งแทนการถักพ่อหนึ่งคอหรือถัก เอฟ หลักแรกนะคะ ตรงนี้นับเป็นหลักที่หนึ่ง ถักวนไปโดยรอบให้ได้ครบสิบสองหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ถักมาได้ครบสิบสองหลักแล้ว ดึงปลายไหมเพื่อชิดวงกลมนะคะ เพื่อเชื่อมติดแถวนะคะ ดึงปลายไหมเข้า จากนั้นก็ถักเลื่อนห่วงลงที่โซ่ที่สาม ตรงนี้นะคะ แทงเข็มผ่านไหมสองเส้นแบบนี้ค่ะ เกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงเลยนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แถวต่อไปเราจะถักพอหนึ่งคอหลักละสองครั้ง เริ่มต้นให้ถักโซ่ขึ้นมาสามโซ่ แทนพอหนึ่งคอหรือ เอฟ หลักแรกนะคะ จากนั้นหลักต่อไปถักลงไปหลักละสองครั้งทุกหลักเลยนะคะ ในแถวนี้ก็จะถัก F หลักละสองครั้งวนไปจนรอบ เดี๋ยวขอข้ามคลิปมาเจอกันตอนที่ถักครบรอบแล้วนะคะ หลักสุดท้ายหลักที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะถักลงไปตรงช่องนี้นะคะ ก็คือเป็นคู่กับโซ่สามครั้งนั่นเองนะคะ จากนั้นก็แทงเข็มที่โซ่ที่สาม เกี่ยวไหมมาดึงเลื่อนห่วงเพื่อเชื่อมติดแถวนะคะ แถวต่อไปเราจะถักโซ่ขึ้นไปสามครั้งแทนหลักแรก จากนั้นให้เราถักหลักละหนึ่งครั้งสลับกับหลักละสองครั้งนะคะ หลักนี้ถักหนึ่งครั้ง หลักต่อไปถัก F ลงไปสองครั้ง แบบนี้นะคะ หนึ่งครั้งสลับกับสองครั้ง วนไปจนครบรอบแถวนะคะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง ถักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะ ใกล้จะจบแถวแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นหลักเดี่ยวๆ เราก็ถักหลักกับคู่ของโซ่สามเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมติดแถวที่โซ่ที่สามของหลักแรกนะคะ สามแถวก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นแถวต่อไปให้ถักโซ่สามครั้งแทนหลักแรก จากนั้นหลักต่อไปให้ถัก F หรือพอหนึ่งคอลงไปสองครั้งในหลักเดียวนะคะ ตรงนี้ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ในแถวนี้เราจะทำลายดอกกุหลาบนะคะ ให้เราถอดเข็มด้วยไหมสีแดงเป็นการเปลี่ยนสีของไหมเลยนะคะ ถอดเข็มด้วยไหมสีแดงนะคะ จากนั้นพันเข็มแล้วมาถัก F ลงในหลักถัดไป ถักหกครั้งในหลักเดียวเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จากนั้นวิธีการรวบเป็นดอกกุหลาบนะคะ ให้เราถอดปลายเข็มออก แล้วแทงเข็มลงบนหลัก ของสีแดงหลักแรก ผ่านสองเส้นตรงนี้นะคะ แล้วมาเกี่ยวเอาปลายห่วงของหลักสุดท้ายนะคะ ดึงลอดห่วงมาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะนูนขึ้นมาลักษณะเป็นดอกกุหลาบนะคะ จากนั้นก็ถักล็อกหนึ่งครั้ง แล้วเปลี่ยนมาหยิบเอาไหมสีขาวนะคะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง พันเข็มแล้วมาถักลงที่หลักข้างๆสองครั้งนะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ จากนั้นถัก F หลักละหนึ่งครั้ง สี่หลักต่อกันนะคะ ตรงนี้รวบเอาปลายไหมสีแดงลอยไปด้วยเพื่อไปถักดอกกุหลาบในช่วงลายถัดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นจะถัก F ลงไปสองครั้ง ของด้านข้างของดอกจะถัก F ลงไปสองครั้งนะคะ ตรงนี้ ถัก F ลงไปสองครั้ง ถอดเข็มครั้งที่สองเราจะเปลี่ยนไปใช้ไหมสีแดงเหมือนเดิมกับก่อนหน้านี้นะคะ เหมือนเดิมกับดอกกุหลาบลายนี้เลย เปลี่ยนไปใช้ไหมสีแดง แล้วถัก F ด้วยไหมสีแดงลงไปในหลักถัดไปหกครั้งนะคะ จากนั้นก็ทำดอกกุหลาบเหมือนเดิมนะคะ แทงเข็มไปข้างหน้าหลักแรก เกี่ยวเอาไหมดึงลอดห่วงขึ้นมา ถักล็อกหนึ่งครั้ง เปลี่ยนไปหยิบไหมสีขาว ถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วถัก F ลงไปหลักถัดไปสองครั้ง ก็จะเป็นการถักซ้ำในรูปแบบเดิมแล้วนะคะ หลักถัดไปก็จะเป็นการถัก F ด้วยหลักเดียวๆต่อกันสี่ครั้ง แล้วถัก F สองครั้งในหลักเดียว และถักลายดอกกุหลาบ แล้วก็ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนมาจนครบรอบแถวตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่แต่ขอข้ามคลิปไปเจอกันตอนถักจบแถวนี้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ถักมาจนครบรอบแถวแล้วนะคะ ก็จะลายก็จะได้ลายดอกกุหลาบสามมิติด้วยกันทั้งหมดห้าดอกนะคะ ก็จบแถวด้วยการเชื่อมติดแถวที่โซ่ที่สามของหลักแรกเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นการถักลายริมนะคะ ให้ถักโซ่ขึ้นไปสองครั้ง จากนั้นพันเข็มกลับมาถักลงที่ช่องเดิมนะคะ ถัก F ลงไปสองครั้งในช่องเดิมนะคะ จากนั้นข้ามหนึ่งหลักไปถักควักธรรมดาลงที่หลักที่สองนะคะ แล้วถักโซ่ขึ้นไปสองครั้งค่ะ พันเข็มกลับมาถัก F ลงที่หลักเดิมสองครั้ง ข้ามไปหนึ่งหลักนะคะตรงนี้ ก็มาถักลงที่หลักสีขาวเลยนะคะ ควักธรรมดา หนึ่งครั้งแล้วถักโซ่สองครั้ง กลับมาถัก F ที่หลักเดิมสองครั้งค่ะ ก็ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถว เดี๋ยวแม่แต่ขอข้ามคลิปไปเจอกันตอนถักจบแถวแล้วนะคะ เมื่อถักมาจนครบรอบแถวแล้วนะคะ หลักสุดท้ายให้เราเชื่อมติดแถวลงตรงนี้นะคะ ข้างหน้าหลักแรกเลยนะคะ จากนั้นก็ตัดปลายไหมและเก็บปลายไหมที่ด้านหลังได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ตัดปลายไหมได้เลย ดึงปลายไหมมาเก็บที่ช่องเดิมนะคะ เพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ แผ่นรองแก้ว ลายดอกกุหลาบสามมิติของเราค่ะ แม่แต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ และสามารถถักตามกันได้นะคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ให้แม่แต่ด้วยนะคะ และอย่าลืมฝากกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครจากช่อง Chompu Handicrafts ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ